December 27th, 1917, the Pocahontas arrived in Brest, France, to a celebratory welcome.
27 ธันวาคม 1917 เรือโพคาฮอน ทัสเดินทางถึงเมืองเบฝรั่งเศส พร้อมการต้อนรับอย่างผู้มีชัย ได้มีการตัดสิน
Unknown to the old 15th, the decision had already been made to use them only for combat service support.
ใจว่า จะใช้กรมเก่าที่ 15 เพื่อ บริการสนับสนุนทางการรบพวกเขา จะไม่ได้เห็น สนามรบ
They were not to see battle.
เรื่องนี้ปราศจากการรับรู้ของพวกเขาโดยสิ้นเชิง
Desperate for soldiers to fight,
เมื่อทนรอ ให้ทหารมาเข้าร่วมการ
the French pushed hard for the newly arrived 15th to join them on the battlefield.
ต่อสู้ไม่ไหว ฝรั่งเศสได้กดดันกรมทหารที่ 15 ที่ เพิ่งจะมาถึง ให้เข้าร่วมกับพวกเขาในการรบ
They were eventually successful.
พวกเขาประสบความสำเร็จในที่สุด
The old 15th would fight under the French banner
กรมเก่า ที่ 15 ได้เข้าร่วมต่อสู้ใต้ผืน ธงฝรั่งเศส
and be renamed the 369th Infantry Regiment.
และได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทหารราบที่ 369
The Americans were once again outfitted as soldiers should be,
ชาวอเมริกันที่ได้ถูกแต่งองค์ทรงเครื่องให้สมกับเป็นทหารอีก ครั้ง
then paired up with a French counterpart.
จากนั้นจึงจับคู่กับทหารฝรั่งเศส
They would now all fight together.
ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดได้ร่วมต่อสู้ด้วยกัน โอ้ อ้าว เราเป็นคนครัวเหรอเนี่ย เย้ ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับพวกเราแล้วนะคะ ก็เอาละค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Valiant Hearts เราจะมาออกรบกันตอนนี้เราอยู่ที่ทหารเจมส์นะคะ ก็ได้ร่วมรบต่อสู้ฝ่าฟันกันมาประสบความสำเร็จจนทหารเหล่านี้ยอมรับกลุ่มชาวเราแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรามาเป็นคนครัว เขาให้เรามาเอาฟืน ซึ่งฟืนอยู่ตรงนั้นแต่คนนี้เขาไม่ให้เราเข้าไป ทำไมลือ เกิดอะไรขึ้นลือ หินถล่มอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง เราไปเอาไม่ได้นะ ทำยังไง เฮ้ย โอ้ อุตส่าห์ลองกดสุ่ม ลองกดดู เพราะว่ามันไม่เห็นแสงอะ แต่ว่ากดได้นะ เราต้องเอาหิมะนี้ไปปาใส่หัวเขาแน่เลย ขอโทษนะ พลทหาร เอื้อ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครเล่นแผลงๆเนาะ ฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็เอาฟืนมาได้แล้ว แค่นี้เอง ไม่งั้นพวกนายไม่ได้กินข้าวนะจะบอกให้ เราจะต้องเอาฟืนนี้ไปให้เพื่อนเราที่กำลังจะก่อไฟนี่อยู่รถคันนี้นะคะ อ้าวเพื่อน เดี๋ยวเราจะจุดไฟให้นะ เยี่ยมมากเลยเจมส์ ต่อไปก็ไปเอาฟ้าชีแล้วก็ มัน โอเค หัวมัน หัวมันอยู่ตรงนี้ หัวมันท่านขอหน่อยสิ เขาหลับอยู่นะคะ เราจะไปเอามายังไง ทางนี้ไปได้ ตรงไปไม่ได้ ทางนี้เป็นเหมือนจดหมาย มี สนามแพทย์ด้วย เฮ้ยเราจะเจอคุณหมอแอนนาไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ โอ้ เราได้กุญแจห้องนั้นมาแล้ว แล้วเราก็ ไปเอาอันเนี้ยระเบิดมาให้เขาแล้วเราก็จะได้ฝาชี โอเค ฝาหม้อไม่ใช่ฝาชี ห้องนี้คือมันล็อกอยู่ โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ เราก็จะไปเปิด อ๋อ มันเป็นห้องอาวุธนี่เอง ไม่น่าเขาถึงล็อกอยู่ เอาอัน โอ้ย หนักซะเหลือเกิน โอ้ย แบกคนเดียวเลย ไม่ให้ใครมาช่วยเราเลย มันหนักสุดๆ โอ้ย ปวดหลัง โอ้ย ไปต่อสู้ก็ไม่เท่ากับแบกกระสุนนะเนี่ย โอ้ย ได้พล ช่วยข้าหน่อยสิ มันหนักซะเหลือเกิน นายไปเลยข้าหนาว โอ้ย ไม่ไหวเลยจริงๆ ทหารพวกนี้ ไม่รู้จะช่วยงานช่วยการช่วยเราเลย เนี่ยท่านยืนอยู่เนี่ย ไม่ไปเอาเลยนะ เอานี่ครับท่าน ดีมากเลย เอาฝาชีนี่ไป ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าฝาชีทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้ อ้าว เราจะเดินตรงไปไม่ได้นะ เราต้องเอามาให้เขาก่อนนะ อันนี้ขอรับค่ะท่าน ฝาชีได้แล้ว เหลือมัน เราก็จะมาทางนี้กันนะคะ เรายังไม่วิ่งมาเลย จะไปหาอะไรสักอย่าง เอ๊ะ คุณ เดี๋ยวก่อนสิ เอ๊ะ นี่อะไรนะ ฮะ เฟรดดี้นี่ ฉันต้องไปบอกข่าวดีเขาละ เรากำลังจะมาหามัน แต่เหมือนมีเสียงหญิงสาวมาเรียกเราแต่กลับมาดูแล้วก็ไม่เจอใครเลยนะคะ แล้วก็จะกลับขึ้นไปข้างบนกัน อ้าว ไปไม่ได้ ทางนี้มีอะไรขอรับ โอ้ จดหมาย จดหมายเหรอ เอาไปฝากคน โอ้ หมวกสีส้ม ได้เลยครับ ขอรับกับผม เดี๋ยวจะไปเอามาให้นะ ไม่ใช่ เดี๋ยวจะเอาไปให้เขาเองนะ แต่เราก็ยังเอะใจมีสาวสวยในนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย แต่จะไม่เห็นใครเลย ท่าน ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่หมวกส้มคนนี้อย่างนั้นเหรอ เอ้า นี่ไง คนนี้ไง โอเค มีจดหมายครับท่าน ขอบใจมากนะ นี่เราก็ได้มันมาแล้ว เราก็จะเอาไปให้เขา ทำต้มมัน เฮ้ยพวกผมเอาจดหมายไปให้เขาแล้วนะโอเคขอบใจมากเฮ้ยนี่คุณ มีอะไรเหรอครับ ฉันเจอรูปนี้ของคุณตกไว้อะค่ะฮะคุณรู้จักเฟรดดี้ด้วยอย่างนั้นเหรอครับฮะเขาอยู่ทางโน้นค่ะขอบคุณมากนะครับ เฟรดดี้พี่ชายของเราเราจึงกำลังเจอเขาแล้วนะคะ อุ๊บ โหลดฉาก
For James and Freddie, the long-awaited reunion was a powerful reminder that neither time nor distance can erode the extraordinary bond of brotherhood.
สำหรับเจมส์กับเฟรดดี้การพบกันอีก ครั้งหลังจากรอคอยมาแสนนาน เป็นเครื่องเตือนใจอัน ทรงคุณค่าที่พิสูจน์ ว่าเวลา และระยะทาง ไม่อาจทำลายสายพันธุ์อันแน่นเหนียวระหว่างพี่น้อง ได้
The general mood among the 369th Infantry was one of camaraderie and shared purpose.
บรรยากาศในกรมทหารราบที่ 369 เป็นไป แบบสนิทสนมและมีจุดประสงค์ร่วม
Anna,
แอนนา
joining them for a last meal before heading back to Vimy,
ซึ่ง กำลังร่วมรับประทาน อาหารมื้อสุดท้ายกับพวกเขาก่อนที่ จะกลับไปวิมี่
was finding it particularly hard
ได้พบว่ามันเป็นเรื่องยาก
to say goodbye to Freddie.
มากที่จะต้องบอกลาเฟรดดี้ นี่พวกเจ้าเอาอาหารนี้ไปให้ทหารอยู่ฝั่งทางโน้นครับผม ไปเพื่อนเราเอาหม้อนี้ไปให้เขากันดีกว่ามาเดินตามมาเร็วๆไวๆจะช้าทำไมอ้าวไปทางนู้น ครับผม นึกว่าแต่ทางนี้มีเก็บแค่ฟืนอย่างเดียวนะครับเนี่ยนึกว่าจะไปต่อไม่ได้ซะแล้วอีก ครับผม เชิญไปทางนี้ครับ ขอบคุณมากครับ เราก็จะได้เข้ามาแล้วมันติดตรงหินโอ้ทางเปิดโล่งโปร่งสบายหรือเราเข้าไปได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะแบกถั่วต้มนี้ไม่ใช่ถั่วต้มนี่มันต้มนี้ไปให้เหล่าทหารที่อยู่ฝั่งนี้ที่เตรียมออกรบกันอย่างสมันขันแข็ง ขยันขันแข็งสมันก็มานะ เฮ้ยเขตอันตรายและเราเดินไม่ดูตาม้าตาเรือมีพลส้มยิง เพื่อน ต้มมันจะกระเด็นใส่ฉันแล้ว
But their renewed optimism was soon dashed.
แต่การมองโลกในแง่ดีครั้งใหม่ของพวกเขาก็พังทลายเมื่อพบค่ำผู้คนในกรม
By nightfall, everyone in the 369th would be reminded
369 ก็ได้รับการ ย้ำเตือนถึงภัย
of the perils this war had in store for them.
อันตราย ที่สงคราม ครั้งนี้ได้เตรียมไว้ให้พวกเขาแล้ว
Arriving in Vimy,
เมื่อมาถึงวิ มี่
Anna was now ready to begin her new assignment, training British medics.
แอนนาก็พร้อมที่จะเริ่มงานใหม่ของเธอ การฝึกอบรมแพทย์อังกฤษ
Meanwhile, George was developing photos taken during his reconnaissance missions.
ในขณะเดียวกัน จอร์จก็กำลังทำ รูปถ่ายที่ถ่ายไว้ในระหว่างภารกิจลาดตระเวนของเขา
But tonight,
แต่คืนนี้
the quiet peace of the
ความสงบเงียบของห้องมืด
was broken by a barking wolf.
ก็ถูก รบกวนโดยเสียงเห่าของวัน น้องหมาของเรา อะไรอ่ะ เขากำลังเข้าไปทำอะไรกบฏเฮ้ยเขาเอาอะไรไปมันก็ต้องเป็นข้อมูลที่สำคัญมากแน่ๆไอ้เจ้าหมาบ้าเห่าทำไมเงียบเสียงซะ ไม่น้องหมาของเรารู้สึกไม่ดีนี่ภัยอันตราย เป็นอะไรเหรอวัน อะไรเหรอ แล้วเราก็ ย่อเข่าโดยอัตโนมัติ มันคือการ เล่นซ่อนแอบวิ่งไล่จับโจร เราต้องแอบแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีที่ให้แอบเลย เขาจะจับเราได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เราต้องเว้นระยะห่างไว้นะ แต่ว่าทหารที่เขายืนฝั่งข้างๆนะเขาไม่เห็นเรา เอ้ยเอ้ย เราแอบอยู่ดีนะ เกือบเดินไปเลย ไม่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  ต้องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เนี่ยเขานั่งนี่ คงนี้นั่งละอยู่นะ แต่คนเนี้ย นั่งอยู่ เขาไม่เจอเราได้ยังไง แล้วเขาจะไม่ร้องบอก คุณกบฏท่านนี้อย่างนั้นเหรอ แอบแอบแอบอย่าเพิ่ง อึ๊บ เงียบปากไว้ เงียบปากไว้ วัน อย่าเสียงดังนะวันนะ เฮ้ย เข้าไปในถ้ำอีกแล้ว ไปฝั่งนู้นสินะ แต่ต้องตามมา มันเป็นเส้นทางที่แบบเชื่อมกันได้สองฝั่งอย่างนี้ล่ะ แอบ ดีนะมีป้ายให้แอบด้วย ไปแล้ว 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 มา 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 แอบตรงนี้ โอเค คนนี้ก็นอนหลับอย่างสบายเลย ขึ้นอืดหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดินไปซะ อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องสงสัย คนทำผิดเนี่ย ร้อนตัวละสิ ชนวนติดหลัง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ อย่าเพิ่ง อ้าว เราวิ่งไวเกินไปหน่อย แล้วเขาเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวแอบก่อน แอบก่อน แอบก่อน โดนจับได้เลยเรา มันเริ่มตรงนี้นะ โอเค ค่อยๆ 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 เราเข้าใกล้เขาเกินไปอะดิ เอ้ย เยอะ เฮ้ย เขาเห็นน้องวันหรือเปล่า วันเงียบๆเสียงเงียบๆเสียงยาวยาว หายใจเบาๆนะวันนะ โอเค เด็กดี ไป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  แล้วเดินย่ำเท้าแรงด้วยนะ ฝุ่นตลบอบอวนไปเลย กบฏคนนี้ ต้องค่อยๆย่อง ไป เราเข้าถ้ำมาจริงๆแล้วสินะ มันคือที่ไหนแล้วคืออะไรยังไง ทางนี้เราเข้าไปไม่ได้ ซึ่ง กบฏคนนั้นเขาเดินเข้าผ่านประตูนั้นไป เฮ้ย ข้างบนมีไอเทมด้วย ขึ้นไปยังไงเนี่ย เฮ้ย โห หมัดดุ้นเลย เอาไปต่อยไม้ แตกกระจุยกระจาย เราจะลากกล่องนี้ไปเอาไอเทมบนนู้นนะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะมา ขอไปเอานี่ก่อนนะ คืออะไรเนี่ย กล้องส่องทางไกลอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนจะใช่นะ แม่ก็ปลายกระบอกปืนนะ เก็บเสียงนะ น้องไปเอาก้อนหินนั้นมาให้หน่อยวัน มุดได้นะ มุดได้ โอเค มาแล้ว นี่ขอรับกับผม นี่เก่งมากเลย มันอยู่บนปากน้องเลยมันทำไมก้อนเล็กนิดเดียว พอมาอยู่เอวเรานี่แบบ โหใหญ่กว่ากำปั้นจอสอีกอะ แล้วเอาก้อนหินมาแล้วเราเอาไปทำอะไร ไปไม่ได้นะ อ้าว บันได เจอบันไดแล้ว แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย วันปีนขึ้นบันไดตามมา น้องมีช่องที่วิ่งขึ้นมาอยู่นะคะ เราเจอหมวก มันคือหมวกทหารที่อยู่ในนี้ เราก็เก็บไป วิ่งมานี่แล้วกัน ไปไหนเนี่ย มีเศษซากขุดเจาะอะไรเต็มไปหมด หมัดคู่อะ เดินตรงมา เฮ้ย นี่ไงเขา นี่เขาอยู่ข้างล่าง เป็นทางลัดแต่เราอ้อมมาดิ สุดเส้นทาง น่าจะมีประตูใช่ไหมเนี่ย ใช่ โอเค ไปทางนี้ไม่ได้ ขึ้นบันได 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 ขึ้นไปทำอะไร มีก้อนหินนะ แล้วก็มีประตูนั่น แล้วก็เดี๋ยว ภาพมันมุมกว้าง โอ้ นี่ไง โยนใส่อันนี้เหรอ มันคืออะไรอะ ตูม โอ้ คือระเบิด แล้ววันวิ่งไปทะลุไปนู่นไวจังเลย อ้าว น้องวันของเราไปก่อนเราแล้วนะคะ เอ้า วัน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ น้องวันนี่ โอ้ ตกใจหมดเลย วิ่งมาก่อนกับโดนระเบิดแล้วไหมล่ะ นี่เราระเบิดเปิดทางแล้ว แล้วก็เข้ามาทางนี้ ถึงหรือยัง เราจะถึงเขาหรือยังเนี่ย ตามเขาให้ทันนะ เดี๋ยว อันนี้ไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้มีประตูนะ โอ้ เฮ้ย เงียบ นี่ไงเจอแล้ว จะไปไหนเอ่ย ท่านกบฏ ท่านนายพลกบฏ จะแอบเอาข้อมูลสำคัญไปไหน เราเจอ มันคือหน้ากาก คือหน้ากากของเขานั่นเอง เราต้องเก็บหลักฐานไปให้นะคะ ตรวจฝากเกม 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 ลาดตระเวน เช็คตรวจตา <coughs> สนามเพาะเยอรมัน อ้าว เราเข้าฝั่งเยอรมันเหรอเนี่ย อ้าว แสดงว่านายพลคนนั้นเขาเป็นสายสืบไปดิ เราต้องแอบเข้าไป ตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่รู้ ตอนนี้เราต้อง สเตลเวียนยามพวกนี้นะคะ แอบ เดินไปถึงไหนเนี่ย เดินไปเลยได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย ไม่น่าได้นะ เขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยว น้องหลบมาดิน้อง อุ้ย เจอน้องไม่เป็นไรใช่ไหม น้องเป็นสุนัข หน่วยแพทย์ ไม่เป็นไรหรอก โอเค เราเดินไปไล่วัน หลบหน่อยสิลูก เฮ้ย เอ้ย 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 ฝั่งไหน ฝั่งไหน ฝั่งเดิมนะ แต่ตอนนี้เรายังเดินไม่ได้เพราะว่า โอ้ กว้างเลย ที่ให้หลบไม่มี น้องวัน น้องวันหายใจแรง แล้วน้องวันก็ไม่แอบเลย โอเค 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 มาวัน วัน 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 หลบ เอ้ย เอ้ย เอาน้อง ทะเลอไปอย่างนั้นเลยเหรอ เขาไม่เจอนะ ปลอดภัย โอเค แต่เจอเราบ่ได้เด้อ คนนี้ไม่เดินนะ แค่หันซ้ายหันขวานะ โอเค ได้ อุ๊บ เดี๋ยว หันไปสิ หันไป โอเค แล้วก็วิ่งเข้ามา วิ่งมา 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 เฮ้ย มีกล่องด้วยแหละ เราต้องใช้น้อง ใช่ นี่ไงน้องไปคาบขวดมา เจ้าสุนัขเจ้าข้าเป็นไหนน่ะ มันคือขวดอะไรเอ่ย เราต้องโยนล่อเขานะ หันไปทางนู้น โอเค แล้วเราก็วิ่ง ขอเก็บขวดไปด้วยนะ โอเค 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 แอบ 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 ไปได้เลย เขามองฝั่งเดียวเขา เอ้ย คนนี้เดิน ไปได้ ไปเลยได้ไหมเนี่ย เขาจะเดินไปไกลแค่ไหน น่าจะได้นะ ได้ไหม ตอนนี้ไปได้ไหม ได้ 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 โอเค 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 แต่ดูเหมือนฝั่งนี้จะมีประตูแล้วก็เราต้องหาอะไรมาเปิดนะ หาอะไรมาเปิด มันต้องมีอะไรเปิดได้ สีเหลืองอย่างนั้นเหรอ โอ้ อยู่นั่นไงข้างในแล้วเข้าไปไม่ได้ น้องเข้าไปได้ น้องไปหยิบมา มันคือที่หมุนสำหรับเปิด เก่งมากเลยวัน น่ารักที่สุดเลย โอเค เราได้มาแล้ว เราก็จะเอาไปเปิดประตูฝั่งนั้นกัน แต่แอบก่อนดีกว่า น้ำ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เขายังยืนอยู่ตรงนั้น แต่เขาไม่เจอเราหรอเมื่อกี้เนี่ย ไปหรือยัง ไปแล้ว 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 โอเค ไปแล้วนะ แล้วเขาจะเดินกลับมาตอนไหนเนี่ย เราเอาไปใส่เลยได้ไหม หรือเอาไปใส่ไว้ก่อน โอเค ใส่ไว้ก่อน แล้วค่อยมาหลบ หลบก่อน หลบก่อน ไง มาแล้ว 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 เราจะให้เขาเดินมายืน แล้วเราจะเปิดเลยได้ไหมเนี่ย เขายืนตรงไหน ยืนตรงนี้เหรอ เราเปิดได้ไหมเนี่ย เอาลอง น่าจะไม่ได้ยินหรอกนะ อ้าว จับได้ โดนจับได้ โอ้โห เอาเริ่มใหม่ตั้งแต่มาหาเหรียญ10นี่เลยเหรอ มันคือเหรียญ10ไปเปิดประตูนะคะ หยอดเหรียญ ประตูหยอดเหรียญ โอเค น้องไปคาบมา ดีมาก เก่งมากเลยวัน โอเค คาบขวดต่อไปนะ อ่ะ แล้วก็ไปลุยต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาเดินกลับไปแล้วเราค่อยไปหมุน โอเค นี่คือแผน เดี๋ยวเขาเพิ่งเดินกลับมา ขอแอบตรงนี้ก่อนนะ แล้วคนที่เขายืนอยู่เงามืดๆนี้เขาไม่เจอเราใช่ไหมเนี่ย เอ้ยยังยืนอยู่เลย ยังยืนอยู่เลย ไปหรือยัง น่าจะไปแล้วนะ โอเค ไปพอดี ไปพอดี โอเค มา เขาเดินไปก่อน ได้ โอเค นี้ได้แล้ว เอามาใส่ แล้วก็หมุนเลยได้ไหม เขาน่าจะไปนานอยู่นะ โอเค หมุน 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 อุ้ย เขาจะกลับมาแล้ว โอเค วัน โอ๊ย เรา คือเราจะเข้าประตูไปเลย แล้วไปหยิบขวดกับน้องเฉยเลย โอ๊ย มือหนา มือ ไปเลยได้ไหมเนี่ย ขว้างไป โอเค เขาไม่สนใจด้วย หูไม่ดีใช่ไหมเนี่ย ยามคนนี้ ใช้สายตาได้อย่างเดียวนะ แต่หูไม่มีนะ สงสัยจะยินระเบิดนี่ เสียงดังเกินไป เราต้องไปฝั่งไหนเนี่ย มันมีสองฝั่ง เราขอมาดูฝั่งนี้ก่อนละกัน ดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะเป็นทางไปต่อนะ นั่น มีคนเดินมา มีคนเดินมา เราขอไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ขอมาเดินดูฝั่งนี้ก่อน ทาง อุ้ย มีคนยืนอยู่ มีคนยืนอยู่ โอเค จดหมายนี้เราหยิบไม่ได้นะ เราเดินตรงไป เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ๊ย มีทางเข้าตรงนี้ เข้าไปก่อน อุ๊ย เป็นห้องนอน ห้องนอน เดี๋ยวเขานอนหลับอยู่ เขานอนหลับอยู่ ไม่เจอเรา ไม่เจอเรา เขานอนหลับอยู่ เบาๆนะ เราอย่าไปกวนเขานะ วัน น้องวัน มีทหารคนนี้เดินไปแล้ว โอเค เราออกมา มา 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 เร็ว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  เดี๋ยว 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 เขาจะกลับมาแล้ว โอ้ย น้องวัน ทำไมออกไปยืนอยู่อย่างนั้นเล่า ปัด โอเค น้องนั่งอยู่นะ น้องใจเย็นมากเลยน้อง เดี๋ยว เฮ้ย อ้าว มันน่าจะเจอเราแล้วนะเนี่ย อย่างเงี้ย เอาหน้าจุ่มเข้ามาในไม้เลย โอเค เข้าไปแล้วเราก็ไปได้ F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  มันหยิบได้ไหมเนี่ยไอ้กล้องนั้นน่ะหยิบมาส่องดูดีไหม หยิบไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาเดินมาอ๋อนั่นนายพลคนอันตราย เขาคือนักสืบสองหัว เดี๋ยวขอหยิบก้อนหินนี้ไปก่อน มันมีวางอยู่มันต้อง แสดงว่าต้องล่อคนนี้แน่เลย ขว้างไปไกลๆฝั่งนู้น อะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงแปลกๆไม่เห็นมีอะไรเลย เขาเข้ามาทางนี้นะคะแล้วข้างบนนู่นมีเครื่องบินด้วย เราต้องหยิบเอกสารฮะหยุดนะ อ้าววิ่งสิวันเราโดนจับได้แล้วแอบ เดี๋ยวเราแอบได้ด้วยเหรออุ๊ยได้ <laughs> เราแอบได้ วันเราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเราได้สิ่งของที่เราต้องการแล้ว โอเคอันนี้คือยืนขึ้นนี่คือวิ่งใช่ไหมวิ่งตรงนี้คือแอบโอเค ตอนนี้คือเราต้องวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 แอบ ต้องใจเย็น เราต้องทำเวลาแล้วก็ใจเย็นไปในตัวโหเดี๋ยวอันนี้เขากำลังตรวจตากันอย่างกำลังพลหนาแน่นเลยทีเดียวสองคน อุ้ยดูเหมือนจะมีสองฝั่งนะคือแบบฝั่งโน้นแบบวิ่งสลับกันจริงด้วยอ้าวเกือบเข้ามาไม่ทันโอ้ยในห้องนี้หัวกระสุนหัวระเบิดเต็มไปหมดเลย โอ้เปิดวอเตือนด้วย Mayday Mayday มีคนเข้าบุกรุก เขาแจ้งเตือน Mayday ไหมวะไม่ Mayday ใช้กับเครื่องบิน <laughs> อันนี้คือลั่นเสียงกลองมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก เราวิ่งไปเลยได้ไหม อ้าวเดี๋ยวอุ๊ยโดนจับได้เหรอ จริงด้วยเราโดนจับได้แล้วโอ้ย โอเคเดี๋ยวรอเขาหันไป เราก็ออกไปวิ่งเข้าห้องหลบ โอเคหลบช้าหน่อยแต่เขาไม่เจอนะ ออกมาได้เขาใช้ระยะเวลาอยู่นะในการ ยืนหันหน้าไปทางโน้นนะแต่ตอนนี้เราต้องอยู่แอบก่อน เขาจะสลับกันทางนี้พอดีแล้วเราก็สามารถที่จะวิ่งออกไปได้แล้วเราก็เข้าห้องนี้ไปเลยอึ๊บโอเค เราก็รอให้เขาวิ่งกลับไปแล้วก็ออกมาแล้วก็วิ่งตรงไปเลย ทำงานหวาดเสียวมากเลยจอร์จคุณจอร์จวิ่ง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 ตามมาแล้วตามมาแล้วแอบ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  โห ดูสิโทรโข่งลำโพงของเขาเยอะไปหมดเอ้ยในนี้เข้าได้ เฮ้ย ขนมปัง เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ลืมแฮะ ขวดน้ำไหม ดูเหมือนฝั่งนู้นจะไปได้ แต่เรามาฝั่งนี้ อ๋อมันเป็นฝั่งที่เรามานี่หว่าตรงนั้นน่ะใช่ แต่ในห้องนี้มีอะไรอะ ไม่มี ไม่มีนะ ไม่เจอวนมาอีกรอบไม่มีวันมาเร็ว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 วันลงมาทางนี้เร็ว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  ลงน้ำเหรอนะมันคือน้ำใช่ไหมหรืออะไรวะน่ะ อ๋อไม่ใช่มันคือดิน เหมือนสนามรบอุ๊ยมันพื้นที่มันน่ากลัวเหมือนจะมีกับระเบิดเลยอะ จะมีไหมเนี่ยอย่านะ ไม่โอเคอะไรเนี่ยโอ้เครื่องบิน โอเคโอเคโอเคใส่แว่นตาให้วัน น่ารักเชียวเราจะพาน้องวันขึ้นเครื่องบินอย่างนั้นเหรอ มันเอาขโมยของฉันไปแล้ว
As George headed back toward Allied lines,
ระหว่างที่ จอร์จเดินทางกลับไปยังแนวรบฝ่ายสัมพันธมิตร
he snapped a photo of the massive movement of enemy troops and weapons.
เขาถ่ายภาพการเคลื่อนกำลังพล ของ สภาวุธครั้งใหญ่ของข้าศึกไว้ได้ โอ้อันนี้คือเรากำลังจะบินกลับไปนะคะโดยเครื่องบินของฝั่งตรงข้ามโอ้โห มันใช่เหรอเนี่ยจอร์จแล้วถ้าเรากลับไปฝั่งของเรานี่เขาจะไม่ยิงเราใช่ไหม เราจะเป็นไรไหมเนี่ยโอ้โหนี่คือเรากำลังขับเครื่องบินของฝั่งศัตรูอยู่โอ้โหเราไม่รู้เลยปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรฝั่งซ้ายไปขวาฝั่งขวาไปซ้ายแล้วก็ กระสุนระเบิดโอ้ยิงมาอย่างต่อเนื่องหลบไปมาสองฝั่งโอ้ยเครื่องบินข้างหลังก็ตามมาหลบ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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เราจะโดนยิงไม่ได้เราจะต้องนำรูปถ่ายที่ได้ไปแจ้งให้กับผู้พันฝั่งของเราให้รับทราบให้จงได้โอ้ยโอ้ยมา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 หลายลำเลยหลายลำเลยโอเคขึ้นข้างบนนะ ข้างนี้มา โห การออกรบที่น่าตื่นเต้นมากเลยจอร์จขับเครื่องบินนะโอ้ เราได้เล่นขับเครื่องบินอีกรอบแล้วนะคะกับคุณจอร์จ ตอนแรกเราเข้าใจคิดว่าเขาคืออันเฟรดดี้เนาะ
But he wasn't out of danger just yet.
แต่เขายังไม่พร้อมพ้น อันตรายเมื่อได้เห็นเครื่องบินเยอรมันของเขากองกำลังสัมพันธมิตรก็
Seeing his German plane, Allied forces started opening fire.
เริ่มเปิดฉากยิงนั่นเห็นไหมล่ะเขายิงเราจริงด้วยอันนี้คือข้ามมาแล้วนี่คือฝั่งของเรานะคะแต่เราก็ยังต้องหลบฝั่งเราต่ออีกนะคะโอ้ตายแล้ว เห็นไหมล่ะเราเอาเครื่องบินของฝั่งศัตรูมาไงคือเราจะวิ่งกลับมาปุ๊บเดี๋ยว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 ยังไงเนี่ย มาแค่นั้นใช่ไหมโอเคดีเดี๋ยวมาเยอะเลยมาเยอะเลยหลบตรงนี้ค่อยๆมานะ ค่อยๆมานะ โอเค ถ้ามาพร้อมกันทำยังไงเนี่ย โห เฮ้ยตรงกลางมาเครื่องบินมาอีกแล้ว พวกอันนี้เราพวกเดียวกันอย่ายิงอย่ายิง Mayday Mayday ท่านผู้พันข้า จอร์จเองพลทหารจอร์จ เขาเรียกพลทหารไหมเนี่ย ขับเครื่องบินไม่น่าจะเรียกทหารนะว้ายเดี๋ยวชนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าชนกันอย่าชนกัน ผมเองผมเอง Mayday Mayday ผมจอร์จฝั่งเดียวกันกับคุณ <laughs> ฟังกันหน่อยเถอะ อย่ายิงมามากนักเลย หลบไม่ทัน เดี๋ยว เอาทั้งเครื่องบินทั้งระเบิด อะไรอีก เต็มไปหมด โอ้ย หมดหรือยังเนี่ย ยังนะ ยังนะ โดน อ้าว เดี๋ยว โอ้โห หลบไม่ได้ คือมันต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมเนี่ย โอ้ หลบไม่ได้นะ เราโดนยิง เราโดนชนแล้วก็โดนยิง คือผีไปผีไปหมดเลย โอ๊ย ตายแล้ว เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน โอเค มา ได้ ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค รอด
Upon landing, George was placed under arrest on suspicion of espionage.
เมื่อนำ เครื่องลงจอด จอ ร์จก็ถูกจับกุม เพราะถูกสงสัยว่าเป็นสายลับ โชคดีที่เขา
Fortunately, he was able to back up his story with proof.
มีหลักฐานยืนยันเรื่อง ราวของเขา ก็สำหรับ part นี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็มาค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเจอกับจอร์จที่ได้เจอกับเฟรดดี้แล้วนะคะ ก็กำลังจะออกรบกันนะคะ ซึ่งเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจกันด้วยนะ บาย